Online Station Channel ร่วมกับ 3D Triwar เรียลสามก๊กเสนอตอน
อาเต้าอ่ะ
ข้าคืออ้วนสุดชุบชุบ
ช่วย
เฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยท่านหัวหน้า
อะไรเนี่ย อะไรมีอะไร
วันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่เนี่ยทำไมมันดูอลังการงานสร้างงี้
เอ๊ะ โอ้ยวันนี้เนี่ยข้าจะมาทำภารกิจฝ่าทัพรับอาเต้าเดี๋ยวอาเต้ามา
ฮะอาเต๋างั้นเหรอ
ใช่แล้ว
เคยเห็นแล้วท่าน
แม่แต่ว่าเดี๋ยวข้าจะให้จูล่งมันส่งไลน์มาให้ข้าดูนี่เห็นมันบอกว่าอย่างนี้เลย
ลายเลยเฮ้ย
ใช่นะ
โอ้ยนั่นใช่หรืออาเต๋าเปล่าท่านอาเต๋านะใช่หรือเปล่านะโอ้ย
ไหน เออโอ้ โห นั่นใช่ไหมโอ้ยอย่างเงี้ยใช่เลยใช่แน่
ใช่แน่
อ๋อเปิดไหล ชืบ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 สะบัดผมหนึ่งที โอ้ยเอวทับหลุด เล่นเกมดีกว่า
ป๊าดติดโอ้ยนั่นอาเต๋าจริงๆด้วยหมอแหมสวยแจ่มขนาดนี้น้ำลายหกแล้วแม่ท่าน อ้าว
นี่ตอนนี้เนี่ยต้องแอบถ่ายแล้วมุงแบบนี้เนี่ย
โอ้ย
รับรองว่าไล่หลายไลค์แน่นอน
โอ้โหลง
โอ้โหโหลดกันกระจายเลย
โอ้ย
มันแจ่มจริงๆ
ขอแท็กข้าด้วยนะ
ชืบโอ้ย
อายุไอ้
เด็กแนวมาแวว
หาว ถับไปทับ
ใครว่าไง
เจ้าอ้วนน่ะมันใครกันน่ะมันกำลังด้อมๆมอ้งๆในฐานทัพของเรา
โอ ไอ้นั่นมันชื่อ อ้วนสุดๆไง
อ้วนสุดจริงเหรอท่าน
วันเนี้ย อาสามาตายแทนจูโล่งวันนี้วันนี้อาเต้าไม่ได้อยู่ในมือมันแน่นอนข้าจะเล่นมันเอง
โอ้โห จริงเหรอนะโอ้จริงอ่ะ จริงเลย
ข้าจะตีมันเห็นแล้วขุดมันน่ากินเหลือเกินเนี่ย
โอ้ โอ้ยท่านแม่ทัพดูมันกำลังจะบุกกันมาแล้วทำไงดีท่านทำยังไงดี
เดี๋ยวปล่อยให้ หลบท่านอาเต้าก่อนอาเต้ามองไม่เห็นข้าด้วยว่ะให้
โอ้ ย มันมาแล้ววัดบวกกันหน่อยโจโจโจ
เข้ามา เข้ามา
กันจี
ดูมันโยกดูมันโยก
แอด
เป็นเกาหรือไงเนี่ยเข้ามาอยากเก่งก็เข้ามา
ทีบ คีบแม่งเลย หนีบมันได้ไหมนี่โดนหนีบนี่ข้ามีครีมด้วย
เฮ้ยเข้ามา โอ้โหดูมันโจ้โจ้ดูมันแรปนะ วันนี้ข้าจะโจมตีเจ้าก่อนเจ้าตายแน่นอน
กวักมือนี่ เจอแก๊บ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 
โดนแน่ๆมาวิชาหมัดทะลวงโจมตี
แก๊บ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  โอ้โหสุดยอดนี่พลัง
เป็นไงล่ะเจอทางข้าเข้าไปข้าจะโจมมันรุนแรงเจอข้าบ้าง
เจอพลังอ้วนแล้วเว้ย เป็นไร หัวหน้าชัดเทพ
งออีกก็ไปฝ่ามือฟิบแฟบ
เจอพลังข้าหัวหน้าข้า
เอาหลังมือนาบหน้ามัน
โอ้โห เออไปเลยเดี๋ยวฟิบฟับปั๊บปั๊บปั๊บ
เล่นบ้าอะไรกันเนี่ยไม่รู้
เป็นไงเรา
กูก็ไม่รู้
โอ้
โจโจโจ
ข้างนอกมันเสียงดังอะไรกันน่ะ ป่าเถื่อนจริงออฟฟิศเนี่ย รับไม่ได้ อุ๊ย น่ารำคาญ เล่นเกมต่อดีกว่า
3D Triwar เรียลสามก๊ก เกมต่อสู้สมจริงเหมือนภาพยนตร์ 3 มิติบนมือถือ พร้อมแล้วที่จะเปิด closed beta วันที่ 2 ธันวาคมนี้ เขาบอกเลยว่าพวกเจ้าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะอาเต้าก็มา <laughs>